เรื่อง เหตุให้สำเร็จตามปรารถนาในยะที่สอง ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงเหตุสำเร็จตามความปรารถนาแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟังเหตุสำเร็จตามความปรารถนานั้น จงทำในใจให้ดีเราจักกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี ว่าโอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพราหมณ์มหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี ว่าโอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งคหบดีมหาศาลเถิด ดังนี้ก็มี เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ กระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา เทวดาชั้นดาวดึงส์ เทวดาชั้นยามา เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิมมานรดี เทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี มีอายุยืน มีวรรณะมากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เธอได้ฟังมาว่า สงัดสพรหม ทวิสงัดสพรหม ติสงัดสพรหม จตุสงัดสพรหมปัญจสงัดประพรหมทัสสสงัดสพรหมสตะสงัดสพรหม มีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอ เราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสายแห่งเทวดาสตะสงัดสพรหมเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา เธอได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นอาภา เทวดาชั้นปริตตาภา เทวดาชั้นอัปปมานาภา เทวดาชั้นอาภัสรา เทวดาชั้นสุภา เทวดาชั้นปริตตสุภา เทวดาชั้นอัปปมาณสุภา เทวดาชั้นสุภกิณหา เทวดาชั้นเวหัปปะพลา เทวดาชั้นอวิหา เทวดาชั้นอาตปา เทวดาชั้นสุทัสสาเทวดาชั้นสุทัสสี เทวดาชั้นอากนิฏฐามีอายุยืนมีวรรณะ มากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราเมื่อตายไปแล้ว พึงเข้าถึงความเป็นสายแห่งเทวดาชั้นอากานิฏฐาเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา เธอได้ฟังมาว่า เทวดาผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะภพ เทวดาผู้เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะภพ เทวดาผู้เข้าถึงอากินจัญญายตนะภพ เทวดาผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ มีอายุยืน ดำรงอยู่นานมากด้วยความสุข เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ผู้เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะภพเถิด เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้น อันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นๆภิกษุทั้งหลาย ประการอื่นยังมีอีก ภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเราพึงเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงแล้วแลอยู่ เธอจึงเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้ย่อมไม่เกิดในที่ไหนๆ